ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้อัดตอนกลางคืน สิปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นเช้าพุ้นเด้อค่ะเด้อ เมื่อยท่านผู้ชม มื้อนี้ตอบไลน์ เฮ็ดงานพร้อมท่านผู้ชม บ่ได้ตอบแต่ไลน์พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาในกลุ่ม เฮ็ดงานท่านผู้ชม พอดีเฮ็ดบันไดขึ้นบ้านท่านผู้ชม บันไดปลวกเจาะ บ่มีผู้เฮ็ดให้ บ่มีช่าง เฮ็ดกับพ่อกับลูกกับหลานสามคน สี่คนกับแม่ มีแต่คนเฮ็ดบ่เป็น บ่มีผู้ชาย มีแต่พ่อ พ่อก็เฒ่าแล้ว เมื่อวานนี้เมื่อยท่านผู้ชม เฮ็ดบันได ยังบ่ทันแล้วอยู่ท่านผู้ชม มื้ออื่นเช้าสิได้ไปเฮ็ดต่อ ยังบ่ทันได้เทปูนลาดปูนอยู่ ผสมปูนก็บ่เป็นท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เทิงตัดไม้ เทิงเจาะสว่านเนาะท่านผู้ชม หัดเฮ็ด เทิงแม่เทิงลูก หนูน้อยกับลูก พ่อเฒ่าแล้วท่านผู้ชม บ่มีผู้มาเฮ็ดให้ ช่างก็บ่มีท่านผู้ชม หนูน้อยสิได้กลับกรุงเทพฯแล้ว ฟ้าวเฮ็ดให้พ่อ แฟนก็บ่อยู่ท่านผู้ชม แฟนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เมื่อยท่านผู้ชม มื้อนี้อัดคลิปตอนนี้ 4-5 ทุ่มแล้วท่านผู้ชม เทิงง่วงนอน มื้ออื่นย้านลงคลิปให้พ่อแม่ FC ช้า แล้วก็เห็นคอมเมนต์บ่ม่วนบ่ดีนำท่านผู้ชม เลยบ่ค่อยม่วนนำปานใด เมื่อยอยู่ท่านผู้ชม เจอดราม่า คลิปลาวพัฒนา พ่อช่างไฟท่านผู้ชม เจอดราม่า พอเฮาเอาไปโพสต์ ไปเว้าสู่ฟังแล้วก็ดราม่า ว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ หนูน้อยก็ยังประกาศอยู่ทุกคลิปเด้ท่านผู้ชม ว่าให้เข้ากลุ่ม หนูน้อยก็เอิ้นเข้ากลุ่มมาตลอดมาเป็นปี หนูน้อยเปิดรับคนเข้ากลุ่มนี่ หนูน้อยเอิ้นทุกวันท่านผู้ชม เข้ากลุ่มก็เข้าฟรี ให้ก็ให้ฟรี ยังดราม่า เทิงดราม่าเข้ากลุ่มบ่เป็น เทิงดราม่าว่าเฮาตั๋วแหน่ เทิงดราม่าว่าเอามาโพสต์เฮ็ดหยัง เลขออกแล้ว หนูน้อยก็ทำงานท่านผู้ชม หนูน้อยก็ทำงานคือกัน หนูน้อยเอิ้นพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ากลุ่ม ให้เข้ากลุ่มก็ให้ฟรีท่านผู้ชม ยังมาดราม่าจั่งซั้นจั่งซี้อยู่ เข้ากลุ่มบ่เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้า พ่อแม่พี่น้อง คนที่ดราม่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้บอกให้คนที่ดราม่า ถ้าคุณอยากได้อีหลี มันบ่มีทางตันดอก ข้ออ้างว่าเข้ากลุ่มบ่ได้ มันบ่มี มันบ่ใช่ปัญหา ถ้าโทรศัพท์คุณเบิ่งยูทูบได้ มันก็ต้องมีไลน์แม่นบ่ อันนี้ก็ขอให้หนูน้อยเว้าแหน่จักหน่อย หนูน้อยก็บ่ได้คิดหยังหลายดอก แต่ว่าก็ขอให้เว้าแหน่เนาะค่ะเนาะ ขอให้เว้าใส่ไมค์แหน่ บ่แม่นสิดราม่าแต่ฝ่ายเดียว ก็ให้หนูน้อยได้เว้านำแหน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าคุณอยากได้อีหลี มันบ่มีทางตันดอกเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยก็บ่ขอเว้ายาว เว้าส่ำนี้ล่ะ ถ้าอยากได้อีหลี บ่มีทางตันที่สิพยายามเข้ากลุ่มเข้าห้อง QR code แอดมินหนูน้อยก็แปะไว้แทบทุกคลิป หาบ่ยากจ้อย เข้ามาฟังบ่ เวลาหนูน้อยบอก เวลาหนูน้อยเว้า หรือว่าเข้ามาสิเอาแต่แนวทาง เว้าส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จบแค่นี้ท่านผู้ชม บ่เว้าหลาย เว้าสั้นๆ นี่ก็คงสิเข้าใจแล้ว คลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจในการทำคลิป ในการลงคลิปทุกๆ วันทุกๆ มื้อเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้ฮานอยปังเนาะค่ะเนาะ อีกจักสองสามมื้อหนูน้อยได้เดินทางเด้อค่ะเด้อ เดินทางไปบ้านแฟนท่านผู้ชม ไปสุโขทัยก่อนจั่งสิลงไปกรุงเทพฯ เดินทางอีกแล้วท่านผู้ชม บางมื้ออาจจะบ่ได้ลงคลิปเด้อค่ะเด้อ หรือว่าสิได้ลงก็บ่รู้ท่านผู้ชม ถ้ามันยากหลายก็บ่ได้ลง ก็ยังบอกทุกคลิปอยู่ท่านผู้ชม ถ้าอยากจะเห็นทุกแนวทาง ตามทุกแนวทาง กลุ่มก็มีให้เข้าเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยอาจจะเปิดกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ คนเข้ามาหลายแล้วท่านผู้ชม ไผเข้าทันก็ทัน ไผเข้าบ่ทันก็บ่รู้คือกันท่านผู้ชม เพราะว่าหนูน้อยประกาศคนเข้ากลุ่มมาโดนแล้ว เป็นปีแล้วท่านผู้ชม แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมมื้อวานนี้ท่านผู้ชมปังอยู่เนาะค่ะเนาะ กาชาดบ่มาเนาะท่านผู้ชม เลขเด่นหนูน้อย เด่น 8 กับ 9 วิ่งเจาะฟันรูด 8 8 บ่มาท่านผู้ชม 8 บ่มา รูดบ่ได้ โตรูดได้แม่น 9 ท่านผู้ชม เจาะบ่ถืก เข้าพิเศษ 29 92 ตัวกลับท่านผู้ชม ชุดวัดใจ VIP สามตัวแตกเด้งบนล่างเด้อค่ะเด้อ VIP 941 ตรงๆ ท่านผู้ชม 941 ตรงๆ แล้วก็ 12 ตัวกลับนะคะ VIP แตกเด้งบนล่างท่านผู้ชม หมานบ่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยบอกพ่อแม่พี่น้องเบาไว้เนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ สามตัวแตกนำท่านผู้ชม มีคนใดอยู่บ่เมื่อวานนี้ หนูน้อยบอกว่าให้หยุดพักก่อน มื้อนี้วันอาทิตย์ท่านผู้ชม มื้อนี้ไปต่อท่านผู้ชม ลุยต่อกันเลย แนวทางกลับมาแล้วท่านผู้ชม เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 27 เนาะท่านผู้ชม 27/4/68 ฮานอยมัดรวมนะคะ นอยมัดรวม เลขเด่นจับวิน เลขเด่นจับวิน เลขเด่นจับวินมื้อนี้คล้ายกันกับมื้อวานเด้อท่านผู้ชม 891 234 มื้อวานนี้ได้ 894512 เนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ได้ 891234 เลขคล้ายๆ กัน จากที่เป็นเลข 5 มื้อนี้เป็นเลข 3 แทนเนาะค่ะเนาะ นอกนั้นตรงกันทุกตัวท่านผู้ชม เด่น 8 กับ 9 เลขคือจั่งสิมาตัวเก่านี่ล่ะท่านผู้ชม ได้ตัวเก่าไหม เด่น 8 กับ 9 นะคะ วิ่งรูดฟันเจาะ 8 หนูน้อยวิ่งรูดฟันเจาะ 8 คือเก่าเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าทางเลขมันมาแบบนี้ท่านผู้ชม 15 คู่วิน 89 81 82 83 84 91 92 93 94 12 13 14 23 24 และ 34 นะคะ เด่นประจำวันท่านผู้ชม เด่น 8 กับ 9 วิ่งรูดเจาะ 8 นะคะ รูด 8 สุดซอยคือเก่าท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ 8 บ่มา มื้อนี้ได้ 8 คือเก่า มื้อนี้วิ่ง 8 รูด 8 สุดซอยเด้อค่ะเด้อ กาชาดเมื่อวานบ่มาเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้เน้นพิเศษ ปกติ VIP กาชาดบ่ต้องลงท่านผู้ชม เสียเงินซื่อๆ เน้นพิเศษปกติ VIP เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เด่นประจำวันชน ชน 8 1 บ่แม่นท่านผู้ชม 2 บ่แม่นนะคะเด้อ 8 1 3 4 นะคะ 2 บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ เจาะผิดท่านผู้ชม เด่นประจำวันชน 8 1 3 4 นะคะ ชนสี่โตท่านผู้ชม เป็นตากอดข้อกันมาแท้ท่านผู้ชม เด่นประจำวันแหม หกคู่เด่นเน้นเจาะ 8 9 ฟัน 8 รูด 8 ไปเลยท่านผู้ชม 81 82 83 84 89 81 82 83 84 และ 94 นะคะ สองคู่วัดใจ 81 และ 84 นะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวม ชุดสามตัวมื้อนี้ระวังแตกอีกเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ชุดสามตัวแตกท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ